สวัสดีครับ เรียนดนตรีกับครูจิ๊บ อี พี สิบเอ็ด นะครับ ลักษณะเสียงของวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์เป็นหนึ่งในวงดนตรีไทยนะครับ จาก สาม รูปแบบใหญ่ๆก็คือวงปี่พาทย์ วงมโหรี และวงเครื่องสายนั่นเอง ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักของเสียงนะครับ ในวงปี่พาทย์นั่นเองว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับครูจะยกตัวอย่างวงปี่พาทย์มาทั้งหมด สอง วง ก็คือวงปี่พาทย์ไม้นวมและวงปี่พาทย์ไม้แข็งนะครับ ต่างกันยังไงครับครูทำไมต้องเป็นสองวงนี้ด้วย ก็คือวงปี่พาทย์ไม้นวมเนี่ยจะมีเสียงที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ โดยที่เราใช้ไม้นวมเนี่ยในการบรรเลงนะครับ ทั้งระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่และของวงเล็กนะครับ และยังมีตัวเพิ่มให้เกิดเสียงที่นุ่มนวลและทุ้มต่ำขึ้นก็คือซออู้นั่นเอง แล้วก็มีในการใช้คุยเพียงอนะครับ มาแทนปี่ในนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมวิดีโอตัวอย่างกันนะครับ เป็นเพลงพม่าเฮเถา วงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่นะครับ ของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในวิชาปรับวงนั่นเองอ่านะครับ จากที่ฟังไปนะครับ เสียงค่อนข้างจะมีความนุ่มนวลนะครับ ใช้ซออู้นะครับ ในการมาผสมเพื่อให้วงปี่พาทย์ไม้นวมเนี่ยเกิดความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ ส่วนวงสุดท้ายนะครับ วงปี่พาทย์ไม้แข็ง ชื่อก็บอกตรงข้ามกับไม้นวมครับ คือใช้ไม้แข็งในการบรรเลง ไม้แข็งที่นี้คือใช้กับระนาดเอกนะครับ ส่วนฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กนะครับ จะใช้ไม้หนังแทนไม้นวมนะครับ แล้วก็เมื่อกี้จะเป็นคุยเพียงอใช่ไหมครับ แต่ไม้แข็งนี้จะเป็นปี่ในนะครับ แล้วก็จะไม่มีซออู้และ เสียงจะเป็นเช่นไรนะครับ ลองมาฟังวิดีโอกัน ก็ยังเป็นนิสิตจุฬาเหมือนเดิมนะครับ อีกวงหนึ่งอ่าเห็นไหมครับว่าจากวิดีโอนั้นเนี่ยเสียงค่อนข้างจะมีความดังและกังวานมากๆนะครับ เนื่องด้วยระนาดเอกของเราเนี่ยใช้ไม้แข็งในการบรรเลงนะครับ ไม้แข็งเนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยมีความดังมากๆ และยังใช้ปี่ในนะครับ แทนขลุ่ยเพียงออีก ปี่ในกับระนาดเอกเนี่ยยิ่งทำให้เสียงดังเข้าไปใหญ่นะครับ ส่วนความเร็ว ถ้านักเรียนสังเกตว่าทำไม อ่าวงปี่พาทย์ไม้นวมเนี่ยทำไมค่อนข้างจะช้านะครับ อันนั้นเป็นรูปแบบการปรับวงนะครับ ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ในการที่จะบรรเลงในวงนะครับ วันนี้เรื่องเสียงนะครับ นักเรียนน่าจะพอฟังแล้วก็ชัดเจนนะครับ ทั้งไม้นวมไม้แข็งมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ